มาดูมวยคู่ที่ สาม รองคู่เอกศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ พบกับมังกรบูมเด็กเซียน จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม หรือว่าศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์ครับ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดพัทลุง สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักไปปล่อย หกสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ ศักดิ์เล็กนี่เป็นมวยเข่าประเภทวงในเหนียวจับปล้ำค้างแทง เป็นมวยขวาครับประเภทเตะหนักต่อยแรง ฝีมือได้เข่าได้ กระดูกดีเก๋าเกมเลยนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สอง แพ้ สาม นะครับ สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนแสนวลิตเบนซ์พระราม สอง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินี ไฟต์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ชกไว้ล่าสุดพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินมังกรบูมเด็กเซียนครับ นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ มังกรนี่ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับ เป็นมวยขวาบู๊เปิดเกม ประเภทเตะขาต่อยหมัด หมัดศอกแรง กล้าแลกกล้าบวก เป็นมวยมีนาทีทองประเภทซ้ายนับขวานกเลยนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียน สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สอง แพ้ สาม สาม ไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนทองลำพูน เอฟ เอ Group ศึกวันลุมพินี แพ้น็อกยก สอง วัชรพล พี เค แสนชัย มวยไทยยิม ศึกวันลุมพินี ไฟต์ล่าสุดครับ ชนะคะแนนเถิดเกียรติสิทธิ์เจ๊การ ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้ วัดกันที่นอกกับในเลยนะครับ ศักดิ์เล็กนี่ช่วงหลังในสภาพร่างกายแย่แพ้บ่อยครับ เป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทเดินจับปล้ำค้ำแทง นอกได้ในดี เก๋าเกม กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับ ในขณะที่มังกรนี่ก็เป็นมวยบู๊เปิดเกม ประเภทมะขามข้อเดียว สั้นกว่า แต่ว่าได้ลูกหนักลูกแรง ต้นๆได้ลุ้นนับน็อกก่อนครับ ไฟต์ล่าสุดนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับ คู่นี้ชอบไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ ไฟต์นี้หาสภาพร่างกายมาดีๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูดีกว่า เก๋ากว่า ต้นๆหากไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนครับ ท้ายๆเข่าในดีกว่ามีลูกเหลี่ยมลูกเก่าเข้ามาช่วยครับ ไฟต์นี้ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะเอาชนะเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนไปได้นะครับ
Okay.